คิว
ถั่วเขียว
เจ็ดก็พออ่ะ
ลดน้ำหนัก วันนี้ถั่วเขียวเป็น top number one ครับ
ถั่วเขียว
ลูกเห็นไหมบอกแล้วมาเหลืออยู่ปอนด์หนึ่ง
ร้อยยี่สิบสี่ก็เหลือปอนด์นะวันปอนด์นะเหมือนกัน
อ่ะปอนด์หนึ่งไอ้นี่
ถั่วเขียว วันนี้เกินอยู่เท่าไหร่ตอนนี้ ปอนด์หนึ่งอ่ะเดี๋ยวคุมเดี๋ยวเดี๋ยวคุมคุมไว้ก่อนเดี๋ยวก็น่าจะได้เดี๋ยวเขาเขาคุยน้ำหนักกันจริง ๆ เราต้องชกร้อยยี่สิบสี่แล้วนะต่อไปนะนะเพราะเวทนี่มันมันเวทนี่มันตึงหน่อยนะ
เนี่ยพวกเออ
เออ
เสนอกลัวเสียเปรียบอะ
อ่า
ทีหลังอะบอกให้เขาวิ่งรถหน่อย
เอาแต่
มัน
ที่ตัดแล้วโอ้ยเสียเปรียบ
เออแล้วรอบ รอบหน้าร้อยยี่สิบสี่พี่น้อยกำลังดี
ไม่แต่แดดมาแล้วเป็นลงแดดไปนั่งนั่งลงแดด
ไปน่าจะไม่เอาครับ
นะ
ไฟไฟหน้าไม่เอาแล้วไฟหน้านั่นมันยี่สีมาก
ร้อยยี่สิบสี่ห้านะ
เองไม่ต้องกลัวหรอกโปรโมเตอร์ประกบก็ไม่มา
เออ นี่ครับโตเกียว
ทำร้ายเองหรอกเขารู้ว่าเองคือตัวเขียว
ลด ลดสามปอนด์สองตัวนี้ลดก็ถือว่าลดไป
เข้าใจป่ะ เขารู้ว่าจะต่อยกับใครได้ได้น้ำหนักเนี่ย
ลด ลดไป นี่ลดไปนะลดไปสองปอนด์นะโตเกียวถือว่าลดได้สองปอนด์นะถือว่าเยอะพอสมควรนะ
ไม่ต้องห่วงหรอก ดูแล้วแล้วกันนะ
แล้วซ้อมที่ไหนเราเนี่ย
น้อยสิครับ
ที่เดิมอะนะล่าสุดเราแพ้กันจตุจตุรัสเหรอ
ครับผม
วันนั้นเจอใหญ่เจอยาวแต่วันนี้เราเจอตัวไม่ไม่ไม่ต่างกันมากนะได้สบายนะคิดว่าเดี๋ยวอีกปอนด์หนึ่งคิดว่าเดี๋ยวน่าจะรู้เรื่องนะอ่ะฝากไปขับเชียร์หน่อยวันนี้เอาสู้ๆหน่อยฝากหน่อย
สวัสดีครับชาวสระบุรีช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วย
โอเคน้องชายโชคดีครับ เอาละแนะนำตัวทางบ้านกันหน่อยน้อง
สวัสดีครับ ผมปฎักนิลซินดี้มวยไทยครับ
วันนี้ร้อยเท่าไหร่ร้อย
ร้อยยี่สิบสาม
ยี่สิบสามเมื่อตอนเมื่อวานเนี่ยขึ้นจริงๆที่เราคุยกันนะร้อยร้อยยี่สิบสอง
ครับผม
แต่วันนี้ถั่วเขียวมาเยอะนะ
ครับ
ไม่เคยชกกับถั่วเขียวยัง
ก็ยังครับ
ยังนี่คือเรามวยในรายการทั้งคู่ไหม
ครับผม
มวยในรายการนะ เราซ้อมอยู่ที่ใต้ปะ
ครับผม
ซ้อมมากี่วันนะ
ประมาณเดือนสิบกว่าวัน
ประมาณแล้วที่ที่ใต้ตอนนี้มีนักมวยอีกคนในค่ายซินบีเลย
มีอยู่ผมคนเดียว
อ้าวแล้วไปแล้วไปปล้ำกับใครที่ไหนไปปล้ำอีกค่ายหนึ่ง
ไปปล้ำกับพี่ในค่ายครับเทรนเนอร์เทรนเนอร์ในค่าย
ค่ายไหน อ๋อแต่ไม่ได้ไปซ้อมค่ายอื่น
ฝรั่งครับกับผมไม่ได้สอบ
แต่ก็มีคนของฝรั่งอยู่นะเราเป็นมวยประเภทยังไง
ครับ ก็ครบเครื่องครับ
ได้หมดฝีมือก็ได้อะไรก็ได้โถเขียวได้เห็นแล้วนะเขาเป็นยังไงนะประเภทจอมลงทุนนะนะ
ได้หมด ครับผม ครับ ครับผม
เราน่าจะได้สูงกว่าเขาหน่อยไหมคิดว่า
ได้ได้สูงกันครับ
อ่ะดูเราสูงเท่าไหร่อะ
ร้อยหกสิบแปด
น้ำหนักของเราปล่อยๆเท่าไหร่
หกสิบสองกิโลครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบปีครับ
ผลงานหลังๆเป็นไงบ้างสามไฟต์หลังนี่
ก็แพ้บ้างชนะบ้าง
แพ้มากี่ไฟต์อะสามไฟต์เนี่ย
แพ้สองชนะหนึ่ง
เห็นไหมล่าสุดชกไว้ร้อยเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบเอ็ด
เหมือนวันนี้เหมือนปล่อยขึ้นมา
ครับผม
ใหญ่นะวันนี้นะเคยเคยชกเวทนี้มา
ครับผม ไม่เคย
ร่างกายเป็นไงมาคิดว่า
ก็น่าจะดีขึ้นเพราะว่า
นะ
ฝนตกอะไรครับมันทำน้ำหนักง่าย
อ่า งัดอะไรไปสู้กับไอ้ไอ้ถั่วเขียววันนี้
ก็มีมีแน่นอนครับทุกลูกครับ
ทุกลูก
พวกเนี้ยมันถูกเจอไอ้
อ่ะเราเราเป็นคนจากจังหวัด คนจังหวัด
เอ่อสุราษฎร์ธานีครับ
อ่ะควักไปครับเชียร์หน่อยสุราษฎร์ธานีครับ
ครับกว่าพี่น้องชาวสุราษฎร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผมทำเจแน่นอนครับ
โอเค